โตลองเทียบกับเราไปได้ด้วยนะให้ก็ได้ติดรวมกับพวกเราก่อนเดี๋ยวก่อนเชิญมั่งพุทโธโภคาลาบารมีธรรมโภคาลาบารมีสังโฆโภคาลาบารมีให้เป็นเศรษฐีรวยร้อยล้านนักชาลิติเพียงขอให้รวยขอให้รวยขอให้ตรงยุทธได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมเป็นความซื้อโปรนะคุณจะไม่ได้ยินนะส่วนหนักว่าหนักร่ำ หนักว่าหนักร่ำมันเป็นโปรที่มันแน่นะครับเก๋ๆคุณน้องนะให้เป็นโปรน้องอยู่ยินมาร้อยจังหมาน้องอยู่ยินน่ารักมากนะครับตัวเล็กๆในคุณนะ ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์นะ จะหลอกขยับตัวเล็กหน้ามาเลยครับ โอ้โหขอให้อนุโมทนาบุญด้วยนะใครทำบุญ200 บาทนะแจกเหรียญแจกเหรียญ ผมประนาคุณให้คนที่ทำบุญ200นะแต่ถ้าท่านใดสนใจจะเช่าบูชาพระก็ได้แต่ถ้าใครทำบุญ200นี่เลือกได้เลยคนพี่คนสวย ให้ขับเองที่จุมพูนะใส่เสื้อที่เก้านะ ข้างหน้าหลวงพ่อใจนะให้มาที่โกศกล้วนเลยครับลูก มารับด้วยมารับด้วยนะลูกก้อยลูกก้อย นะก้อยลูกง่ายมาจากนี้เลย ใกล้ที่บ้านลูกคนเล็กมากนะรวมแม่เต้ารวมมากับแม่ก็ไม่เหน แม่นะเรานอนนับ เป็นค่าเช่าได้อย่างสุขกายสบายใจนะมาทำบุญในวันนี้ให้เป็นเศรษฐีรวยร้อยล้านนะให้เป็นเศรษฐีรวยเงินร้อยล้านมีบ้านสักร้อยหลังมีรถเบนซ์สักร้อยคันมีภรรยาสักร้อยเหมือนกัน200เหมือนกันสมนาคุณให้นักบุญไม่ทอนวันนี้สมนาคุณให้นักบุญนะโตมาคุณทนุปัญญาโตแง่งโตขาโตสติปัญญาโตสมองว่องใหญ่ให้คือเก่งๆลูกนะให้เรียนหนังสือเก่งๆสอบไล่ได้เกรดสี่ทุกวิชานะลูกนะสไปเดอร์แมน สาธุลูก อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ เอาเชิญนะรักษาศีลความทำวัดเอาไว้บ่อยๆเราจะได้มีศีลมีธรรมประจำใจ นะเราจะได้งามจากภายใน นะเราจะได้งามทั้ง ศีลเสร็จเราก็จะไปร่วมกระบวนแห่นะไปร่วมกระบวนแห่ผ้ากฐินและอานิสงส์บริวารทั้งหมดนะในงานทอดผ้ากฐินทานที่เรียกว่ากฐินสามัคคีในวันนี้นะ เราได้ร่วมบุญร่วมทุนกับเขาเบี้ยใส่ตู้เลยปัจจัยใส่ในตู้ได้เลยโอตกไม่รับเบี้ยโอตกไม่รับเงินหรือจะเอา เหรียญของหลวงพ่อเศรษฐีนะมาทางนี้ได้เลย แต่ถ้าใครต้องการจะร่วมบุญกฐิน รุ่นเศรษฐีเคลื่อน คนที่ทำบุญ200
กลองยาวรอไว้รอบต้นเด็กกลองยาวนั้น รอไว้ก้าวลั่นกลองโยกกลองยาวครับ รอไว้ก้าวลั่นกลองโยกกลองยาว กลองยาวรอไว้รอบต้นเด็กกลองยาวนั้น รอไว้ก้าวลั่นกลองโยกกลองยาวครับ รอไว้ก้าวลั่นกลองโยกกลองยาว เดินตามร่างนางรำนะคุณนิดนะครับเดินตามร่าง ประธานองค์กฐินนะครับอย่าเดินนำหน้าไปก่อน ให้นางรำนำหน้าไปก่อนนะครับให้นางรำนำหน้าไปก่อนวันนี้มีพ่อแม่พี่น้องนะครับอุบาสกอุบาสิกาเยอะแยะมากมายวันนี้ ได้นำมาจากไหนตั้งใจมาจากบ้านมียุ่งดีทุกคนนะครับ กลองยาวนะครับมีทางขบวนแห่นางรำนะใครที่จะรวมสนุกสนานเรียนเชิญได้เลยนะครับปีหนึ่งรักหนึ่งปีหนึ่งรักหนึ่ง ใครที่จะลงสนุกลงต้องมารับได้นะครับ มารับได้ใครที่ว่าเราไม่ได้ลงมา รับได้ เรียกว่าได้ลงสนุกแล้วนะ นะครับ กับเริ่มลงสนุกนะ ก็กับเริ่ม กับ นะครับ ได้ไป ราชบัณฑนะของ รับกับวันกลองยาวจากบ้านแดงนะครับ ด้านหน้าตรงนี้กระบวน นางรำจากบ้านบ๊อบนะครับ ตรงนี้จากออโต้เทคนิคหาดใหญ่นะครับวันนี้ความอนุเคราะห์เรื่องถนนเรื่องเสียงนะครับ ที่ว่ามารวมทำบุญนะครับการทำบุญก็แต่ว่าไม่ จำเพาะเจาะจงนะครับปัจจัยเราเป็นการทำบุญเพื่อหน้าตานะครับ การทำบุญนะครับ นี่กับขบวนดอกลูกนะครับ ดอกลูกในระยะนี้ ขบวนดอกลูก นี่ในตัวนะครับกลับมาจากวันลูกเองนะ อะไรนะมาจากลูกเราก็ลุกกับ โดยขบวนนี้นะครับก็จะ สองลูกนะ ใครจะลงสนุกเชิญนะครับใครจะลงสนุกรอบนี้ที่ว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะแต่ว่ารอบนี้จะขอบรอบอีกล้านนะครับ ขอบภาพรอบนะครับขอบภาพรอบแล้วในส่วนของผมกฐินนะ ก้าวในตีรมเลยก้าวตีรมเลย นะครับตั้งประจำจุดของตนเอง
ทราบรอบแล้วพี่น้องขอบตรงนี้พี่น้องนะขอบตรงนี้
ก้าวประจำจุดของตนเอง
ก้าวประจำจุดเลยพี่น้องครับ
ก้าวประจำจุดของตนเองนะครับก้าวประจำจุดนะเดี๋ยวในส่วนของเจ้าภาพองค์กฐินนะครับก้าวไปยัง ที่จัดไว้นั่นเลยนะครับที่จัดไว้ที่ ข้างโรงครัวตรงนี้นะครับข้างโรงครัวที่พระราชพิธีที่ได้จัดไว้ นะครับ
เอาเจ้าภาพกฐินนะครับเจ้าภาพกฐินมาทางนี้เลยเจ้าภาพ
เจ้าภาพองค์กฐินนะครับ
เจ้าภาพองค์กฐินมาทางนี้นะครับเจ้าภาพกฐินมาทางนี้นะครับศาลานี้ครับ เจ้าภาพมาศาลาที่สวดเลยนะครับขอประทานโทษนะครับ มาทางนี้เลยท่านประธาน นะครับของท่านประธานมาทางนี้เลย พี่น้องแล่ๆผมนะครับชาวพ่อผมแล่ๆนี่เลยครับทางนี้เลยครับ ศาลาสวดครับศาลา ครับ ที่ศาลาสวดครับศาลาสวดครับศาลาสวด ครับศาลาสวดครับ รอสักนิดนะครับรอสักนิดนะครับได้บุญได้บุญ เอาไปกิน ทำไปช่วยใต้บ่อเลยครับเดียวพอที่ดาพอเลยอยู่ เอาโยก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  ตกลุ่มตกลุ่มมาตกลุ่มเอา ตกลุ่มตกลุ่มเอาจิ๊ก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  จิ๊ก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  เอา เอา